โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 12 นะครับคลิปนี้เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำ comp ของ Rumble นะครับกับ Augment Mountain Caramel นะครับ Mountain Caramel ก็คือ Augment ประจำตัวของ Rumble นั่นเองกับเกมที่ผมชนะด้วยเลือด 100 นะครับนั่นก็คือเกมนี้ผมไม่แพ้เลยสักรอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะเดือดสักแค่ไหนแล้วความโหดของ Augment Rumble กับ Rumble นั้นมันจะเถื่อนสักแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนนะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่นๆแน่นอนใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับเติมด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกันเติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน มาที่เลือก Augment แรกนะครับก็แน่นอนว่าเป็นของ Augment Hero ของ Rumble แน่นอนนะคือ Mountain Caramel นั่นเองหรือว่า Caramel หลอมละลายนะครับก็จะทำให้ Rumble skill แรงขึ้นแล้วก็มีดูดเลือดด้วยนะก็คือเก่งขึ้นนั่นแหละครับก็เอามาเล่นเป็น carry เลยใส่ของ fighter นะครับที่ผมแนะนำให้ใส่ก็จะเป็น Bloodthirst แล้วก็จูเกากะเลตแล้วก็ ลาบาดอนนะครับเป็นแบบ full เวทเลยนะเพราะ skill เขาเป็นเวทนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าต้นเกมผมจะ win streak ยาวได้หรือเปล่าแต่ผมจะพูดแบบนี้ทำไมก็ในเมื่อแบบ <laughs> ผมเปิดหัวมาแล้วเกมนี้ว่าผมชนะเลือดร้อยนะครับก็คือแบบชนะยาวเลยเกมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนละกัน stage 2ก็ชนะยาวเลยนะครับผมได้เป็น Bloodthirst กับจูเกาด้วยแล้วนะก็คือ damage มันน่าเกลียดมากทุกคนคือแบบตัวผมดาวเดียวทั้งบอร์ดอะสามารถชนะตัวที่แบบ2ดาว3ตัว2ดาว4ตัว2ดาว3ตัวได้อะไรเงี้ยคือแบบ damage มึงเวอร์มาก <laughs> ไม่รู้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมเพิ่ง2ดาวเมื่อตอน stage ไม่ใช่ stage ในรอบ creep นะครับก็เพิ่ง2ดาวเองคือ stage 2ทั้ง stage คือดาวเดียวนะครับตบหมดเลยไม่สนหน้าไหน <laughs> คือบ้าจัดนะครับส่วนบอร์ดที่ผมจะเล่นเป็น4 Vanguard แล้วก็ น่าจะ4 Scholar หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับก็คือจะเล่นเป็นบอร์ดนั่นแหละก็คือ4 Vanguard แหละให้มันแรงขึ้นนะครับหรือไม่ก็เป็น Blaster 4 Blaster 4ครับทุกคนจำผิดนะขออภัยมันไม่ใช่ Scholar ผมจำชื่อผิดนะขออภัยครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับ ตัว 2 บาทก็ reroll เวล6นะนี่ผมก็ reroll มาตอนนี้ก็ได้เป็น Rumble 7 ตัวแล้วครับขาดอีกแค่ 2 ตัวเท่านั้น ซึ่งผมเลือก augment ที่ 2 เป็น augment dupe มาด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะเกมนี้บอกไว้เลยนะครับว่า dupe ไม่ได้ใช้เหมือนดาว augment ไป1 augment แบบฟรีๆแล้วเว้ยคือผมไม่ได้ใช้ dupe เกมนี้ไอ้คือแบบ roll hit แบบ ไม่ได้ใช้ dupe อะคือ high roll เอาจะจัดเลย โอเค ก็ตอนนี้ hit Rumble 3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะหาของให้มันอีกทีนึงนะใจอยากได้เป็นลาบาดอนนะครับ แต่เหมือนเกมนี้ผมจะ drop ของเวทค่อนข้างน้อยนะ ก็ทำเป็นน่าจะอีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นHand of Justice นะครับ หรือว่าเป็น HOJ นั่นแหละ ก็คือไม่อาร์คเองก็ลาบาดอนนะแต่มันไม่ drop ล็อตแล้วครับ หลังจากนี้ก็คือต้องจำใจทำเป็น HOJ ไปนะ ก็ได้เหมือนกันครับไม่แย่เพราะว่า damage ได้จาก Blaster แล้วนะเพราะผมเล่น Blaster 4แล้วครับโอเค อ่ะตอนนี้ก็ roll ครับ roll ไปขาดทิตาน่านะครับทิตาน่าจะเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งของเรานะ เป็นBlaster เหมือนกันก็คือทิตาน่าได้ buff มาด้วยจาก patch ที่แล้วคือเก่งจัดๆเลย ผมก็เลยได้ reroll คู่กับRumble เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเก่งมาก โอเค ตอนนี้ก็ roll ต่อครับ slow roll ไปเงิน 50นะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้รีบแล้วนะ <laughs> ผมไม่ได้ roll แล้วนะตอนนี้นะครับ คือ dupe ผมจะได้ dupe อีกอันนึง ผมต้องพูดอย่างนี้ เออ ผมจะได้ dupe อีกอันหนึ่งแล้วผมก็จะขึ้นเวลไป แล้วก็เอา dupe 2อันมา dupe ทิตาน่าทิตาน่าผมก็จะ 3 ดาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าคือ roll hit โดยที่ไม่ต้องใช้ dupe ครับ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> Augment สุดท้ายผมก็เลือกเป็น splash ของ Blaster นะครับ แล้วเจอทิตาน่าใน shop ด้วยก็คือทิตาน่า3ดาวฟรีโดยที่ไม่ได้ใช้ dupe เลย <laughs> คือ high roll จะจัดเลยนะครับคลิปนี้ โอเคก็อันนี้ได้เป็น splash มานะ ผมก็เอาเอสเรียวลงไปนะครับ ขึ้นเวล7มาแล้วก็จะหาตัวใส่ Blaster นะ หาตัวใส่ splash Blaster นะครับ ใจอยากใส่ให้ไม่บาทก็ตัวใดสักตัวหนึ่งอะแต่ผมว่า value สุดตอนนี้น่าจะเป็นบาทนะครับ ก็เรียบร้อยนะเป็น4 Vanguard 4 Blaster เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คือเก็บตังค์ขึ้นเวลแล้วครับ ไปเวล8เอ้ยเวล9ดิเออไปเวล9ดีกว่า เพราะว่าเวล8ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือเก็บตังค์ขึ้น9ต่อแหละ เลือดร้อยนะครับ ดู damage ของ Rumble ได้จากทางขวามือเลยคือ damage เกินหมื่นทุกรอบบางรอบรอไป20,000คือแบบ มึงบ้าจังวะ แค่ได้ Augment Hero ของมันมาเนี่ย คือแบบแรงเวอร์จัดๆเลยเว้ย คือแบบเกรียนจัดเลย โอเคปะผมได้ dupe มานะครับ ไม่ได้ใช้นะ <laughs> เหี้ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลย คืออยากจะเก็บกาลิโอ3ดาวเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ value ขนาดนั้นผมน่าจะขายทิ้งนะ เพราะมันมีคนเล่นกาลิโอด้วยแหละ ผมไม่อยากไป grief เขาแล้ว ผมอยากจะให้เขาวัดไปเลยว่ากาลิโอ3อะกับ Augment Hero ของอะไรนะเดจาวูกับRumble กับ Augment Hero เหมือนกัน comp ไหนจะเก่งกว่ากันนั่นแหละ ก็อยากให้เขา roll hit นะ ผมน่าจะขายทิ้งไปนะ ไอ้กาลิโอตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวล8เงิน50แล้วครับ แต่ผมยัง roll อยู่นิดหน่อยนะ อยากได้เป็นตัวทำเคียน2ดาวนะครับ ก็เลยยังไม่รีบขึ้น9แล้วกัน เพราะว่าขึ้น9ไปมันก็ไม่ได้ value อะไรขนาดนั้นนะในความคิดผมนะครับ ก็เลย roll ไปสักนิดนึงแล้วกันเผื่อได้ทำเคียน2ดาวนะ patch นี้มันเป็นเซต11อะผมพูดได้เลยว่าไม่ใช่11พูดผิดนะครับขอไปเซต12เนี่ยคือเซตแห่งการ reroll จะจัดเลยเว้ย แล้วผมเป็นคนที่ <laughs> ไม่ค่อยชอบเล่น reroll ด้วยนะยอมรับกันตรงๆนะครับ ผมเป็นคนที่แบบเล่น reroll แล้วใจร้อนเว้ยคือแบบ จะ roll หมดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะซึ่งมันต้องเก็บ econ อ่ะผมเป็นคนชอบเล่น fast เวลมากกว่านะเก็บตังค์ขึ้น8ขึ้น9อะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเล่น reroll อ่ะซึ่งเซตนี้เล่นไม่ได้มันไม่เชิงเล่นไม่ได้หรอกครับ ส่วนใหญ่จะโดน reroll ตบซะมากกว่าต้องพูดอย่างนี้นะครับมันก็เล่นได้แหละมันก็มี comp ที่เล่นได้นะแต่มันไม่ได้หวือหวาเท่าเซต11ใช่ไหมเซต11นี่คือผมช่ำจัดเลยบอกเลย <laughs> คือแบบ fast 9 fast 8นี่คือแนวทางผมเลยเว้ยแต่ว่ามาที่เซต12นี่คือแบบ reroll กันยับยับเลยซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่อะ reroll ยอมรับกันตรงๆเลยนะมันก็เลยแบบทำให้ผมไม่ค่อยอยากเล่นด้วยแหละเลยมีคลิปลงค่อนข้างน้อยอันนี้ต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับ นี่ขอไปจริงๆเลยผมไม่ค่อยอยากเล่นนะมัน reroll เยอะเกินอะผมเล่นสู้ไม่ได้ผมใจร้อนเว้ยจะ roll หมดตัวอย่างเดียวเลยอันนี้มาบ่นให้ฟังนิดนึงนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยที่แบบคลิปมันค่อนข้างน้อยนะแล้วบวกกับที่ผมไปติดเกมอยู่เกมหนึ่งด้วยเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อช่วง ปลายเดือนที่แล้วนะครับเกม Once Human นั่นแหละมีใครเล่นไหมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะก็คือติดจัดๆเลยเล่นแม่งวันหนึ่ง 7-8 ชั่วโมง <laughs> เลยไม่ค่อยได้เล่น TFT ด้วยบวกกับนั่นแหละเป็นเซตแห่งการ reroll ด้วยนะ ก็เลยคลิปค่อนข้างน้อยนิดนึงแต่ว่าอันนี้ผมจะแบ่งเวลาแล้วผมจะแบ่งเวลาเล่นระหว่าง TFT กับเกมนั้นแหละก็จะหาคลิปมาลงให้ทุกคนดูได้ทุกวันนะครับพยายามนะพยายามอยู่ <laughs> ซึ่งผมต้องมาคอยมาตัดคลิปแบบนี้ด้วยไงมันก็เลยแบบทำให้ลงคลิปได้ค่อนข้างน้อยนะไม่เหมือนแบบต้องมาแบบคนอื่นที่แบบเอาคลิปแบบฟุตยาวมาลงได้เลยเงี้ยมันก็เลยแบบ ใช้เวลานิดนึงสำหรับคลิปของผมนะนี่ต้องขออภัยด้วยสำหรับถ้าเกิดแบบคลิปมันน้อยนะครับ รอบวงนี้ผมหยิบเป็นโชจินนะครับตอนนี้ผมน่าจะ tempo ขึ้น9ไปแล้วนะรอบนี้นะครับได้เป็นศิลาแล้วนะ ก็ได้เป็นเปิดไอ้อะไรนะอาคาน่านะครับอันนี้เจอเป็นอัคเวนของศิลาด้วยวันนี้ผมน่าจะซื้อนะ5 บาทนะครับดาบยักษ์ <laughs> โอเคใส่โชจินให้ศิลาไปแล้วก็น่าจะขึ้น9นะครับโอเคแล้วก็ซื้อดาบมาครับซื้อดาบมาโอเคเรียบร้อยหาตัวลงสักตัวหนึ่งน่าจะนี่แหละครับราคานะได้ทั้ง preserve แล้วก็ได้ทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับ ชื่ออะไร fairy จริงๆเอาไอ้ตา fairy ใส่ให้ทิตนาก็ได้นะครับแต่ว่านี่ผมมีของที่คิดว่าดีกว่าให้นะก็คือลูนานนะครับน่าจะดีกว่าก็เลยเอาใส่ให้ทิตนาแล้วกันแล้วก็ไอ้ตาของ fairy ใส่ให้เป็นราคาดีกว่านะครับโอเคก็ยังไม่แพ้ใครนะตอนนี้เห็นไหมครับอย่างที่บอกเลยเจอเป็นกาลิโอนะครับเดจาวูมาดูกันว่าบ้านไหนจะโหดกว่านะครับระหว่างกาลิโอของ BS กับ Rumble ที่ BIS หรือเปล่าไม่ขนาดนั้น <laughs> ใครจะเป็นฝ่ายชนะซึ่งอันนี้เป็นตัวปลอมด้วยแหละตัวปลอมนะครับก็เลยง่ายนิดนึงเดี๋ยวรอเจอตัวจริงแล้วกันนะครับ ที่ผมบอกไว้คือผมไม่ทำกาลิโอ3ก็เพราะงี้แล้วผมจะให้โคโลฮิตนะ ไปครับเดจาวูกับกาลิโอสู้ลัมเบิลไม่ได้เลยแบบโดนตบแบบขาดลอยเลยที่มึงบ้าจัด <laughs> โอเคก็รอบตีคลิปนะครับได้ item 2ชิ้นนะนี่เป็นล็อบบี้ปูนะครับไม่ใช่แคปเวฟนะเป็นสเกลพุดเดิ้ลสเกลพุดเดิ้ลมั้งน่าจะปูมันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมพยายามจะทำไอชื่ออะไรนะวาลาด3เลยนะครับก็ได้มา6ตัวเรียบร้อยแล้วและดูอีกอันหนึ่งผมยังไม่ได้ใช้เลยเกมนี้คือ มันดาว augment ฟรีไป augment หนึ่งอ่ะจริงๆไปเลือกเป็น augment combat แล้วนี่จะดีกว่านะไม่รู้ว่ามันจะ roll hit ง่ายขนาดนี้ไงปกติดวงผมมาหมายแล้ว roll ไม่ค่อยจะฮิตสักเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยหยิบดูมาแล้วครับโอเคอาจจะทำบาท3ได้หรือเปล่านะตานี้นะครับขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะเพราะเรามีโดบอยู่นะครับ อันนี้เจอเป็นบอร์ดของบอร์ดฟาส9นะเป็นบอร์ด ฟิโอล่ากับไอตัวนั้นมันชื่ออะไรนะไอตัวข้างหลังอะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับไอตัวข้างบนทางซ้ายมืออะ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่น่าจะไหวเรานะ ก็เรียบร้อยนะครับขนาดบอกกันหน้า3ด้วยแล้วนะเอ้ย3เลยละพูดผิด2นะครับก็โดนลัมเบิลเราตบไป damage ไปเบ้อๆทุกรอบเลย อันนี้จะเป็นบ้านคาริโอ น่าจะชนะนะเขาเจอผีนะครับอันนี้จะ3คนสุดท้ายด้วยนะ โอเคแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะเก็บตังค์นะครับเรียบร้อยนะบาทน่าจะ3นะครับแต่ผมคิดอยู่ว่าผมทำดีหรือเปล่า ผมทำดีหรือเปล่านะไอ้วารัสก็จะ3นะครับหรือว่าขายบาทโลหาวารัสดี จ <laughs> ริงๆดูทำบาท3ได้เลยนะแต่ว่าไม่น่าจะดิฟหรือเปล่านะครับคิดผมตอนนั้นยังไงดีว่ามีคนเล่นบาทไหมดูหน่อยเอ้ยมีคนเล่นวารัสไหมดูหน่อยไม่มีนะครับไม่มีนะยังไงดีขายวะขายบาทโลไหม <laughs> อีกแค่2ตัวเองอะทุกคนเวล9ด้วยอะยังไงมันก็น่าจะเจอปะเก็บตังค์ไว้หน่อยยังไงก็น่าจะเจอไหมถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่ตายก่อนนะผมว่ายังไงก็น่าจะฮิตนะครับ มาครับรอบสุดท้ายผมก็ยังไม่ดูบาทนะเพราะว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบขายบาทแล้วหาไอ้วาระ3ได้นะเผื่อได้คอนเทนต์เพิ่มนะครับโอเค ยังไงดีอันนี้ผมที่แรกผม mark ไว้ว่าผมจะเล่นมังกรแทนวารัสนะครับแต่ว่าอันนี้ผมต้องเล่นวารัสละขาดอีกแค่2ตัว แล้วก็ยังไงดีแต่ว่าถ้าเกิดแพ้ผมขายนะผมขายหาวารัสนะครับแต่นี้ก็ยังอยู่อะเลือดเรา100อะเราเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับชิวๆนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะแบบทำเลือด100ด้วยนะครับแต่ก็พยายามแบบไม่ซื้อชามที่มันลดเลือดนะเพื่อคอนเทนต์เลือด100เหมือนกันนะเผื่อนะครับเผื่อมันได้แต่ก็อันนี้ก็คือแบบเผื่อได้วารัส3อะก็คือ ก็เลยแบบไม่ได้รีบดูบาทนะครับ แต่ก็น่าจะจบหรือเปล่า เกมนี้น่าจะเป็น fight สุดท้ายหรือเปล่าฟิโอล่าสามไอ้สองก็ไม่ไหวแล้วนะครับ2ดาวทั้งบอร์ดบอร์ดเรา cap หมดแล้วด้วย แต่ลัมเบิลเราเอาให้นะครับ ตบหมดไม่สนลูกใครก็เรียบร้อยแล้วเป็นชัยชนะของเราโดยที่เลือด100นะครับ ไม่แพ้สักรอบเลย ลองเอาไปเล่นกันดูนะแม่งเกรียนจริง comp นี้ทุกคน4 4 Blaster 4 Vanguard นะครับ โคตรเกรียนเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ